สวัสดีนะคะ ก็ มาอยู่ที่หัวลำโพงนะคะ ก็วันที่ห้าธันวาหกหกนะคะ ก็ จะไปเที่ยวที่ไหนใกล้ๆกรุงเทพนี่แหละ อยุธยา แล้วก็มากินอเมซอนรอ รถออก สิบเอ็ดโมงสิบห้าถึงที่อยุธยาบ่ายโมงนะคะ ก็นี่มากับน้องสาวนะคะสองคนนะคะ อยู่หัวลำโพงนะคะ นี่ก็นั่งอยู่อเมซอนชั้นสองนะคะ เดี๋ยวก็ขึ้นรถไฟเดี๋ยวก็มาถ่ายให้ดูนะคะ สวัสดีนะคะ ก็ขึ้นรถไฟแล้วนะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงสิบห้านะคะ ก็จะไปที่อยุธยากับน้องสาวคนนี้นะคะ คนสวยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีสามเสนแล้ว บรรยากาศก็เป็นแบบนี้นะคะ ดู ดูเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวแบบ เข้าทุ่งนาเดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูนะคะ ก็บรรยากาศรถไฟก็ประมาณนี้นะคะ โอเค งั้นก็แค่นี้ก่อน บ๊ายบาย นะคะ ตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงหนึ่งนาทีก็มาถึงอยุธยาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ดูไอ้ป้ายอยุธยาคันนี้เลย โอเค ก็รถไฟคันนี้นะคะ รถไฟคันนี้ที่มานะคะ ก็ถึงอยุธยาเรียบร้อยแล้ว นี่เลย นี่นะคะ ก็ มาถึงที่อยุธยาแล้วก็มากินข้าวร้านอาหารตามสั่งก่อนนะคะ ก็อยู่ตรงข้ามสถานีรถไฟอยุธยาเนี่ยแหละ ก็กินข้าว กะเพรา ทะเลนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะคะ รถแบบสองแถวกันเล็กๆก็เหมานะคะ ก็ เออหกร้อยเนาะหกร้อยเนี่ยแหละ ใช่ก็เหมาดีกว่า ก็จะได้แบบสบายหน่อยขี่จักรยานก็ไม่เป็นเหมือนกัน ไอ้มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นแต่ขี่จักรยานอะเป็นแต่ก็เหมามานี้แหละ วัดธรรมิกราชก็เหมาก็ไปสามสี่วัดแล้วก็ไปคาเฟ่หกร้อยกว่าบาทนะคะ โอเคถึงแล้วที่แรกนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะถ่ายดูว่าเป็นยังไง ก็ถึงสถานที่แรกแล้วก็ วัดธรรมิกราชนะคะ โอเค เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างใน ก็มาทำบุญภายในวัดนะคะ ก็มาหยอดน้ำมันตะเกียงนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มหยอด อันแรกเลย พระนอนวันอังคาร ชื่อเสร็จแล้ว มาข้างในนะคะ พระนอน นะคะ ก็ คิวยาวแบบนี้เลย นี่ค่ะ บรรยากาศข้างในนะคะ ก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นแบบเจดีย์เก่าๆนะคะ ก็มาเมืองอยุธยาเนาะก็ แบบ เป็นของเก่าของโบราณอย่างเงี้ยนะคะ นี่นะคะบรรยากาศ อือฮึ โลกิยะเหรอ วัดโลกิยะนะคะนี่ สะท้อนแสงไหมคะ ก็พระนอนนะคะ เห็นปะพระนอนเออพระนอน <laughs> สะท้อนแสงนิดหนึ่งบรรยากาศก็แบบเป็นอย่างนี้เลย ใช่ค่ะ อยู่ในโบสถ์นะคะตอนนี้ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ อืม ก็แบบ ก็อยู่ในโบสถ์นะคะ ก็แบบวัดนี้ก็แบบนุ่งสั้นเข้ามาไม่ได้นะคะ ก็ต้องแบบหาผ้าอะไรเข้ามาได้นะคะ <laughs> โอเคค่ะ นี่นะคะ ประวัติระฆังนะคะ ก็อันนี้เลย ระฆังอันนี้นะคะ ก็ ภาพด้วยนะคะ ภาพ ของ พระยาโบราณราช นินนะคะนี่เลย แล้วก็ภาพโบสถ์ประมาณนี้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็บูรณวิหาร อันนี้ก็สองห้าเก้าถึง สองห้าหกหนึ่งนะคะ อุทกภัยน้ำท่วมก็สองห้าห้าสี่ แล้วก็ ประวัติพระนะคะ นี่ ก็คือด้านหลังองค์พระนะคะ เจดีย์สามองค์นะคะ ก็อยู่ติดติดกันกับวัดนะคะ นี่สวยมากมากเลย สวยงามมาก นี่นะคะคือบึงพระรามนะคะ ก็แบบนี้เลยบรรยากาศ รอบบึงนะคะ ค่ะบรรยากาศคาเฟ่นะคะ บรรยากาศแบบสวยมากๆเลย นี่ก็แบบนี่นะคะ